รวมมาให้ครับแนวทางการแต่งรถกับน้าแจ่ม AZC Original ครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วย Ford Everest นะครับ แล้วก็งานความแรงเรื่องงานเซตเทอร์โบนะครับ Civic เอฟ ดี เนี่ยเกือบ สามร้อย ม้า หนึ่ง คัน Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด นะครับ สเต็ป สองร้อย ม้าไล่ข้างอีก หนึ่ง คันนะครับ แล้วก็มีเสียงท่อนะครับโอ้วันนี้มีทั้ง Honda Mazda มีครบนะฮะ แล้วก็เรื่องของงานสีวันนี้งานสีเนี่ยมีงานสีมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็งาน service โอ้โหเรียกว่าเปิดวันจันทร์ถึงวันจันทร์นะเปิดทุกวันนะเรารับ service อะไรบ้างนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องพูดเยอะคลิปนี้รวมมาให้ หนึ่ง วัน AZC Original นะแจ่มเอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดหัวใจให้ผมก่อนนี่กดหัวใจผมนิดนึง แล้วอย่าลืมฮะกด repost ให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวดูให้จบท้ายคลิปมีอะไรเด็ดๆให้ครับ ไป เริ่มกันครับ คันแรกมาแล้วล้อ Wake Wheel stud ปรับเกลียว Profender นะครับ sub tank แบบนี้หล่อหล่อหรูหรูจบจบแน่นแน่นหนึบหนึบที่เดียวครบนะครับกับ Ford Everest ล้อเหมือนเดิมฮะ ยังคงเลือกเป็น Wake Wheel ยางคันนี้ขอเป็นมิชลินนะครับ แนวแบบ racing นิดนึง ใส่ stud จัดทรงคันนี้ลูกค้าบอกไม่ต้องโหลดเยอะครับ ผมต้องการประสิทธิภาพแบบเน้นหนึบ แต่ไม่ได้อยากได้เตี้ย จัดไปนะครับ ครบชุดกับ Profender ช่วงเนี้ยใครที่บอกกระแส Everest เนี่ยซาลงไปแล้ว AZC ยังมีเรื่อยๆนะครับนะฮะคนยังมาชิมกันต่อ เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิม งานถนัดล้อ Wake Wheel ยางมิชลิน แล้วก็ stud Profender หล่อๆ แบบนี้ Everest ราคาดีๆ มา AZC นะครับ มาคันต่อมา โอ้โห อันนี้งานถนัดสาย Honda คันนี้ใส่หน้า เอฟ แอล ห้า ไปแล้ววันนี้มาเติมของหน่อยนะครับ stud ปรับเกลียว H D S Spec ตัวปรับ camber หลังล้อ Wake Wheel พิมพ์นิยม ยาง จี ที เอส ทู ราคาเร้าใจนะครับ จัดทรงออกมาหล่อๆ แบบนี้นี่งานถนัดนะต้องบอกเลยว่ากันชนหน้าเนี่ยก็จัดที่นี่งานเนียบๆงานสวยๆ กับกันชนหน้าทรง เอฟ แอล ห้า เสร็จปุ๊บ ลูกค้าบอกขอต่อล้อยาง stud ปรับเกลียวไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วดูฮะ ด้านหลังใส่ตัวปรับ camber ล้อไม่ล้มยางไม่กินจัดให้สวยๆ เนียนๆ เนียบๆ แล้วคันนี้ข้างหลังก็เคยใส่ไปแล้วนะ คันนี้ทำข้างหลังก่อนนะ ค่อยมาทำข้างหน้าทีหลังกับกันชนทรง เอฟ แอล ห้า และท่อ AZC Muffler ปลายไทเทเนียมฟังเสียงครับไหนๆก็มีเสียงท่อแล้วจัดไปนิสสันมาร์ชคนถามตลอดอยากได้วิ่งดีเสียงหล่อๆจัดไปกับ AZC Muffler ครับอ้าวยังไม่หมดมา Mazda ก็มีฟังเสียงครับ คันนี้ปลายไทเทเนียมแท้กับท่อ AZC Muffler ครับ เอาละทีนี้มา เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ตอนนี้มาเรื่อยๆ ต้องบอกเลยนะว่า AZC ตอนนี้ เอช อาร์ วี เริ่มบอกต่อกันแล้วนะครับ ปกติเนี่ยแหมเขาไปแต่งร้านอื่นกันตอนนี้รังสิตดอนเมืองนนทบุรีมา AZC นะถ้าคุณใช้ เอช อาร์ วี นะครับคันนี้เติมของครับล้อไปแล้วยางไปแล้วมาจัดเบรก สิบแปด แซด หน้าหลังตรงรุ่นนะครับครบชุดของใหม่แกะกล่องโบอินนะใส่ออกมาก็หล่อๆสวยๆเบรกหนึบหนึบดูดดูดแบบนี้แวะมาสงประพาดอนเมืองอ่ะมารถไฟฟ้ากันบ้างคันนี้ขอเติมข้างกับหลังเป็น AZC นะเขาใส่ลิ้นหน้าที่อื่นมาแล้วนะครับบอกเฮ้ยมันดูไม่ค่อยโหดมันดูไม่ค่อยเต็มจัดไปเติมหน่อยนะครับบันไดข้าง AZC ดูมุมดูทรงด้านคงด้านข้างสวยเนียบหล่อเห็นไหมฮะงานเรามันจะอลังการเข้ารูปหน่อยแล้วบอกเลยว่าไม่ซ้ำใครคนเลียนแบบได้เลียนแบบไปแต่บอกเลยว่ายังไงเอกลักษณ์ต้อง AZC Original นะครับมางานเทอร์โบกันบ้างเซตที่ไหนมาไม่จบทำที่ไหนมาไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาที่นี่ครับสาย Civic เอฟ ดี ลูกค้าบอกมันทำมามันไม่ค่อย work กันนะม้ามันแบบมันไม่ค่อยสมจริงอะทำแล้วมันไม่เห็นวิ่งเหมือนกราฟในกระดาษเลยนะฮะมานี่จัดให้กราฟเนียนๆแบบนี้มาแท้ๆแบบนี้แรงแน่นอนแล้วก็ยังมี Vios Gen หนึ่ง นะครับคันนี้เราเคยลงไปแล้วนิดนึงนะครับวันนี้ลูกค้าเอามาเช็คระยะเก็บงงเก็บงานอ่ะลงให้ดูอีกรอบกับไล่ข้าง AZC Turbo นะครับคันนี้วิ่งเยอะนะ สามสี่ แสนโลนะก็จัดไปให้เบาๆแต่นี่ครับงานถนัด เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ไล่ข้าง AZC Turbo เห็นแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่างานใครครับเนียบเนียบเนียนเนียนเรียบร้อยแรงแรงนะครับจัดให้สเต็ปส่งงานนะครับสองร้อยม้าบวกทุกคันใช้งานได้แบบปกติมาแล้วนี้มาดูงานแบบกรุบกริบกันบ้างนะครับวันๆเราทำอะไรกันบ้างซิตี้พันไม่ต้องพูดเยอะวันหนึ่งเป็นโอ้โหสิบคันอยู่แล้วจานเบรกซิ่งผ้าเบรกซิ่งชุดโบออฟวาลนะครับนะกล่องแดงแรงจุงนะครับมีอะไรอีกอะหลอดไฟหน้า แอล อี ดี คุณภาพสูงแผ่นปิดใต้ท้อง rock guard นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบรนด์ชั้นนำเกรด racing นะครับเปิดสี่โมงครึ่งนะครับปิดสี่ทุ่มนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับทำทุกวันนะฮะนะครับใครแบบสงสัยนัดยังไงว่าดูมาครึ่งคลิปแล้วนี่ตรงนี้เลยครับบ้านเขียวนะครับผมใส่ไว้ให้นะฮะในระหว่างรอก็นั่งรอกันขนมขนมกินได้นะครับเปิดกินได้ถ้าขนมหมดเดินเข้ามาบ่นผมด้านในนะครับเดี๋ยวทางเราจะเติมให้นะครับน้ำหมดกาแฟหมดขนมหมดเกมเปิดไม่ติดโต๊ะพูไม่มีเหรียญเดินเข้ามาข้างในจัดให้นะครับมาถึงงาน car detailing บ้างนะครับฝาหน้าจะไม่ใสฝาหน้าจะไม่เงาเราจัดให้เตรียมผิวนะครับก่อนที่จะเคลือบแก้วเซรามิกแท้เต็มระบบระดับ เก้า เอช สิบ เอช อยู่ที่แพ็กเกจไม่ต้องห่วง มาที่นี่ปั่นกันโหดๆรูปกันแบบเนียนๆแล้วก็เคลือบกันแบบเต็มระบบใสๆแบบนี้ที่นี่จัดให้ราคาเร้าใจคุณภาพเกินร้อยแน่นอนนะฮะแน่นอนนะครับจัดไปนี่ฝาของเขาทำมานี่หลายปีนะทำเสร็จโอ้โหใสปิ๊งดูรถดิ เงาวับยังกับกระจกนะฮะเป็นไงผมไม่ดูเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้แต่งภาพนะครับ ภาพแบบสดๆเรียวๆกันไปเลยเห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะฮะเป็นไงสวยแล้วก็เรื่องของงานฟิล์มกรองแสง ผมรับวันละสองคันนะครับตอนนี้เนี่ยที่ขายดีๆก็เป็นในตัวของโซลากาดแล้วก็แบรนด์ Avery Dennison นะครับบอกเลยว่าสุดจริงทุกคันการันตีคุณภาพนะครับกันร้อนดีเยี่ยมแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยเซรามิกฟิล์มเนี่ยข้างนอกนี่มืดเลยนะกันร้อนนะดูข้างในมองออกไปครับนี่ใสปิ๊ง นี่แหละก็เรียกว่าเซรามิกฟิล์มแท้ๆแล้วข้างบนหลังคากระจกนี่บอกเลยว่าต้องใช้ของดีนะยังไม่หมดนะวันๆโตโยต้าบ้าง นะครับคันนี้ล้อยางเบรก เบรกแล้วเป็น เอ พี Racing ห้าสองศูนย์ศูนย์ สี่ pot ใหญ่จานขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ จาน high carbon อย่าลืมนะฮะที่นี่การันตีของใหม่แกะกล่องรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับในเรื่องของเบรกนะครับเบรกคือชีวิตนะครับเลือกร้านที่ดีว่าเขามีวิสัยทัศน์ในการเลือกของมาขายให้คุณเกรดไหนนะครับยังไม่หมดนะนี่ มาอีกรอบเย็นแผ่นปิดใต้ท้องเบรกสตับปรับเกลียวชุดไล่ข้าง AZC นะครับคันนี้โอ้โหเขาเรียกว่าครบแล้วก็เบรก Brembo แท้ตรงรุ่นสี custom ตามสั่งของใหม่แกะกล่องฝาหน้าคาร์บอนแท้งาน AZC ต้นตำรับนะครับโหตอนนี้ก๊อปปี้ฝาผมก็ไปโหไม่อยากจะพูดเนาะเอามาขายงานกันดีกว่านะครับคันนี้ง่ายๆติดตั้ง bolt-in เสร็จจบกลับบ้านเนี้ยบสวยผมไม่ดูเลยนี่คุณเอาไปเทียบเลยครับกับของที่เลียนแบบผมนะดูงานดูลายดูความคมดูคุณภาพแล้วคันนี้เนี่ยจูนด้วยนะใส่ตรงอินเตอร์จูนเสร็จนี่ step ใช้งานส่งแรงม้าสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบม้าปกตินะครับน้ำมันปั๊มแล้วก็ท่อ AZC Muffler เป็นไง fully titanium นะฟังเสียงหน่อย เรียบร้อยแรงแล้วก็ปิดท้ายกันหน่อยครับกับงานสี นี่สองล้อ AZC ทำนะจ๊ะแล้วเนียบด้วยนะจ๊ะ ราคาเราด้วยนะจ๊ะเวสป้านี่แจ่มทำ เก้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เองนะจ๊ะสวยๆแบบนี้ชอบไหมจ๊ะเป็นไงครับหนึ่งวันกับน้าแจ่ม AZC สมควรที่คุณจะไว้ใจมาแต่งรถกับเราไหมครับต้องบอกเลยผมมาง่ายๆนะครับเปิดทุกวันฝากด้วยสงประภาดอนเมืองคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนคุณมาทางด่วนครับลงด่านชื่อศรีสมานลงปุ๊บเลี้ยวขวาเจอเลยร้านดำๆบึ้มๆรถจอดเยอะๆเลี้ยวเข้ามาเลยทีมงานปีนี้บอกเลยว่าเต็มที่ทุกคนใครที่เคยฟังเคยเห็นเคยแบบสัมผัสมาโคตรแจ๋วกว่าที่ผ่านมาปีนี้ผมเต็มที่ทั้งราคาและบริการครับ